สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มในรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ครับอาร์มมีเมนูอาหารเช้านะครับ เรียกว่ามาขายไอเดียให้เพื่อนๆดีกว่านะครับ กับเมนูครีมถั่วงาดำครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับเปรียบเสมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ tuna spread หรือว่าครีม spread ที่แบบว่าทาตัวขนมปังแครกเกอร์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เมนูนี้นะครับเราจะได้ประโยชน์จากงาดำแล้วก็ถั่วดำด้วยนะครับ รับรองว่าอร่อยแบบเร่งรีบและได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูครีมถั่วงาดำนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ถั่วดำต้มสุกครับ งาดำคั่ว ครีมสด น้ำตาลทราย เกลือป่น เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เอาไว้ทานคู่กับครีมถั่วงาดำกันครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีขนมปังครับ ซึ่งวันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นขนมปังแบบว่า whole grain นะครับ ที่มีส่วนผสมของพวก งาดำแล้วก็งาขาวไปด้วยนะครับ จะได้ลิงก์กับครีมถั่วงาดำของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ผลไม้อบแห้งครับ ก็มีตั้งแต่ มะละกอนะครับ สับปะรดนะฮะ มีสตรอเบอรี่กล้วยหอมนะครับ อบแห้งเหมือนกันหมดเลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย เรามาเริ่มทำเมนูครีมถั่วงาดำกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวครีมถั่วก่อนนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเราจะนำ งาดำนะครับ ใส่ลงในถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราจะใช้ค้อนทุบเนื้อนะครับบด ซึ่งวันนี้นะครับอาร์มไม่ได้ใช้ครกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นน้ำพริกแกงกลิ่นอาหารอะไรเงี้ยติดกับตัวงานะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้แทนเนาะ ถ้าที่บ้านใครนะครับ มีครกแบบว่าแยกส่วนของข้าวของหวานอะไรเงี้ยก็จะดีมากๆนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวอาร์มก็จะ กระจาย งานะครับ ใช้ถุงใหญ่นิดนึงนะครับ จะได้แบบว่ากระจาย มันจะได้แบบละเอียดเร็วๆเนาะ ถ้าสมมติว่าถ้ามันเป็นถุงเล็กเนี่ยมันจะกระจุกอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นก็ทุบเลยครับ เดี๋ยวนะครับจะทุบให้ ละเอียดเลยนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดี เพราะว่างาของเราจะได้มีกลิ่นหอมนั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับงาดำของอาร์มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาร์มก็มาพักใส่ในถ้วยรอแบบนี้เลย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบดครับ ตัวถั่วดำนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ถั่วดำต้มสุกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบถั่วชนิดอื่นก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับ ถั่วแดงถั่วเขียวเลาะเปลือกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับโอเค จากนั้นก็ใช้ที่บดนะครับ บดถั่วดำเลยครับ อันนี้ที่บดมันนะฮะก็สามารถ adapt มาใช้ได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีก็ ใช้ค้อนทุบเนื้อเมื่อกี้ก็ได้นะครับ พอใช้ได้เหมือนกันนะ ทุบๆบดๆให้ละเอียดนะครับ หรือที่บ้านใครมีเขาเรียกอะไรนะ food processor นะครับ ที่บดอาหารที่ปั่นอาหารอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะฮะ ที่วันนี้นะครับอาร์มเลือกเป็นถั่วดำก็เพราะว่า 1 สีดำเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างคือตัวถั่วดำเนี่ยเขาจะมีเนื้อแบบว่าคล้ายๆกับมันฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเนื้อถั่วเนื้อ เหนียวๆหน่อยนะครับ จังหวะที่เราเอาไป spread บนตัวขนมปังแครกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะอร่อยเข้ากันนะครับ นี่บดเลยนะครับ ให้ละเอียดให้มากที่สุดนะครับ บดต่อ แต่ถ้าใครชอบหยาบๆหน่อยก็โอเคนะฮะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้ละ เพราะว่าตัวเปลือกเนี่ยอาจจะบดยากนิดหนึ่งนะครับ ขอเช็คหน่อย ถ้าทำไม่เยอะนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อพวกเขาเรียกอะไรอะร้านเต้าทึงอะไรเงี้ยที่เขาจะต้มถั่วแดงต้มถั่วอะไรเงี้ยขายอยู่นะครับ ก็ขอแบ่งซื้อเข้ามาก็ได้นะครับ ก็จะได้ลดขั้นตอนในการทำของเรานะฮะ โอเค น่าจะได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเจอกับตัวครีมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเข้ากันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อน อันนี้นะครับ ถ้าอยากให้ healthy หน่อยก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็จะดีนะฮะ จากนั้นก็มีหวานแล้วก็ใช้เกลือนะครับ ตัดเค็มนิดนึงนะฮะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลกระจายทั่วๆกันก่อน เมนูนี้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่าอาร์มชอบเห็นเพื่อนเนี่ยชอบกินแบบว่าแซนด์วิชทาแยมทาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบเฮ้ย ที่บ้านเรามีงาดำพอดีก็เลยว่าลองเอางาดำมาทำดูซิอะไรอย่างงี้นะครับ ต่อไปก็ใส่งาดำลงไปเลยนะครับ นี่พระเอกของเรา เคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ลักษณะของเขานะครับ ก็จะร่วนๆนะฮะ พองากับถั่วแล้วก็น้ำตาลเกลือเข้ากันดีแล้ว เราก็จะค่อยๆใส่ครีมลงไปนะครับ ทีละช้อนก็ได้ แล้วก็ เคล้า ผสมให้เข้ากัน ใช้พายนะครับ บดบี้บี้เขาเลยครับ ให้เขากลายเป็นแบบว่าเนื้อครีมที่สามารถแบบทาบนขนมปังได้ จริงๆทำเป็นไส้แบบขนมไส้ซาลาเปาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ครีมต่ออีกหน่อย ดีมากเลยครับ กลิ่นงานี่แบบว่า เตะจมูกมากเลยตอนนี้ สามารถทำนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะฮะ พอตอนเช้าๆมาวันไหนที่เร่งรีบก็ซื้อขนมปังแล้วก็ทา ตัวครีม งาดำนะครับ ครีมถั่วงาดำสิ ลืมถั่วไปเลยนะฮะ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอามขอไปหยิบตัวผลไม้อบแห้งแล้วก็ขนมปังก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องทุกอย่างก็พร้อมที่จะมาจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ อามนำขนมปังขึ้นมา แล้วก็ ตักครีมถั่วงาดำนะครับ ใส่ลงไป ต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูนี้นะครับ healthy มากๆเลย ถ้าสมมติถ้าตัดแบบน้ำตาลออกไปนิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็นเมนู healthy นะครับ ตัวครีมก็อาจจะใช้เป็นแบบว่า low fat หน่อยนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นนมก็ได้นะฮะ นี่ทาลงไป ถ้าจะทานเป็นแซนด์วิชก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ประกบขนมปังอีกสักแผ่นหนึ่ง แล้วก็ รับประทานได้เลยนะครับ แต่วันนี้อามขอจัดให้มันดูน่ารักนะครับ แล้วก็มี ลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการใส่พวกผลไม้อบแห้งแล้วก็พวกถั่วนะฮะ เม็ดมะม่วงอะไรอย่างนี้ใส่ลงไป โอเค พอปาดอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ขอใส่พวก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มะละกออบแห้งนะครับ สับปะรด นี่ใส่ลงไปเลย หรือใครนะครับ อยากทานเป็นพวกผลไม้สดก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ เริ่มเยอะแล้ว จะไม่ได้ใส่อย่างอื่นแล้ว โอเค ต่อไปก็เป็นกล้วยนะครับ ชิ้นเล็กๆหน่อย สตรอเบอรี่ อบแห้งมากใช้มือแบบ หักได้เลย แล้วสุดท้ายนะครับก็เป็น เม็ดมะม่วงนะครับ อันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นเม็ดมะม่วงอบน้ำผึ้งนะครับ เขาจะค่อนข้าง หอมๆหวานๆ หรือใครอยากจะแบบเป็นอบเกลือก็ได้อาจจะเค็มนิดๆนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยแล้ว สปริงนิดนึง เพราะมันติดมือ โอเค จากนั้นนะครับ อาร์มก็จะหั่นนะครับ ให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบว่าจะเสิร์ฟเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นของว่างอะไรอย่างนี้นะครับ ขอหั่น เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยนะครับ ปั๊บ แล้วก็ หมู จะเสิร์ฟบนเขียงไม้แบบนี้นะครับ มา ชึบ เรียบร้อยเอา ลูก ขึ้นอยู่ข้างบนสิลูก นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ครีมถั่วงาดำนะครับที่เสิร์ฟมาพร้อมกับตัวผลไม้ต่างๆบนขนมปังแบบนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบตัวงาดำอยู่แล้วนะครับก็ลองนำเมนูนี้ไปทำทานดูที่บ้านก็ได้นะครับวันนี้นะครับอาร์มและรายการใครๆก็เข้าครัวต้องลาเพื่อนไปก่อนสำหรับใครคนไหนนะครับที่อยากจะได้สูตรนี้ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้นะครับที่ FoodTravel.tv วันนี้อาร์มต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ